วันนี้มาชวนบวชที่อำเภอน้ำพองนะครับ
ก่อนอื่นก็เข้าไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดก่อนครับ แล้วจึงตระเวน
ไปกราบเจ้าวาดวัดที่จะได้กฐิน 5,000 วัดของพวกเราเนี่ยครับก่อน แล้วก็ท่านก็ชี้เป้า แล้วก็บอกให้แม่ออกที่มาเพ่นเนี่ยเนาะ ไปซอยเบ้าน้ำกันว่าสันว่านะครับ เป้าหมายนี่ว่าจะไปชวนน้องเวฟนะครับ อายุ 21 ปี มาบวช แต่คราวนี้น้องเวฟนี่ไปหน้ายังบอกกลับมา ผมเห็นน้องชายของน้องเวฟนี่นะครับ โอ้หน่วยก้านดีเบิ้งแล้วนี่เป็นตานิสัยดี เป็นตาหูก็เลยเอิ้นมาคุยนะครับ มาชวนบวชเณร ชื่อน้องปังปอน ในที่สุดน้องปังปอนก็บอกว่าจบป.6 เนี่ยจะไปบวชเรียนเลยนะครับ บวชเณรทันที แล้วพระเอกตัวจริงน้องเวฟก็เดินทางมานะครับ น้องเวฟนี่ เป็นคนที่ดูแล้วว่าง่ายนะครับ เคยบวชเณรเป็นพรรษาเหมือนกัน ก็เลยเข้าใจเรื่องบุญ นะครับ ก็เลยสมัครบวชอย่างง่ายๆ อีกคนหนึ่งพ่อน้องเวฟนะครับ ก็สนใจที่อยากจะบวชเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอันว่าบ้านหลังนี้นี่นะครับ กระสุนนัดเดียวได้นกถึง3ตัว
และวันนี้ต้องได้ประสานงานกฐินวัดต่างๆด้วย
กระทั่งมืดค่ำ จึงมาได้น้องเท่เป็นผู้สมัครคนสุดท้ายครับ เอาบุญมาฝากนะครับ